สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานบุญพารวยเช่นเคยค่ะท่านผู้ชมคะเป็นจังไรกันบ้างเนาะเลขออก 446 และ 44 แม่จ๊ะ เจ็บหนัก <laughs> เจ็บมันก็เจ็บค่ะ แต่ว่าโชคดีเนาะค่ะยังได้272 สูตรผู้ใหญ่ใจดีของ ที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะสูตรที่2นะคะ แต่ว่าสูตรแรกเพิ่นให้305แต่ว่าหลุดค่ะ แต่ว่าท่านผู้ชมว่า ใจบุญเอ้ยบุญพารวยปล่อยคือเก่าเด้อลูกว่าซั่นปล่อยเหมือนเดิมเด้อว่าซั่นเมื่อกี้นี่หลุดเกือบทุกสำนักเนาะค่ะแม่จ๋าแต่ว่าก็ยังมาพอได้กับเลขผู้ใหญ่ใจดีและเลข หลังกล่องสายเจอุจ้ะแม่เนาะ แล้วก็ไปบอกในส่วนว่าสำนักไหนน่าติดตามที่สุดค่ะเลขวิ่งตัวเดียวเลขวิ่งเงินล้านหรือว่าเลขดับ สูตรดับของพ่อโคราชค่ะดับอยู่จริงๆค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวใจบุญขอเอาเลขวิ่งให้เอาเลขวิ่งให้เบิ่งก่อนเนาะ ในส่วนเลขวิ่งล่างตัวเดียวนะคะ เลขวิ่งล่างตัวเดียวตามที่ใจบุญลงให้ดูของ คุณแม่ FC นะคะที่ไหมาเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวมื้อนี้แหละเพิ่นจะปล่อยตองหวดเลยเดี๋ยวไอ้บุญเอาขอ DNA เก่าให้ดูนะจ๊ะว่า อ่ะ นี่เด้อเบิ่งดีๆเด้อเดี๋ยวขอแพนกล้องไปทางนู้นนะจ๊ะในส่วนของ FC ค่ะในส่วนเลขวิ่งตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมคะ อันนี้เอาให้เบิ่งก่อนเด้อมันเป็นสถิติย้อนหลังนะจ๊ะ นี่ใส่อะไรฮะเอามาผิดเหลี่ยมอยู่เด้อแม่เด้อเดี๋ยว ขอโทษขออภัยแต่ว่าเดี๋ยวเอาเลขวิ่งเงินล้านของคุณแม่นี่เบิ่งก่อนเนาะค่ะ เข้าเต็มๆนะคะ ให้6ให้8ให้1ค่ะวิ่ง3ตัวนี่แหละส่วนมากจะเป็นบนเห็นไหมออกบนจริงๆค่ะท่านผู้ชม เบิ่งสถิติย้อนหลังนะคะมาเบิ่งเปรียบเทียบกันกับของเจ้านี่เด้อ อันนี้ของแม่สารคามเด้อเลขวิ่งเงินล้านนะจ้ะ เลขวิ่งเงินล้านงวดนี้เพิ่นให้มาแล้วจ้ะ ให้มาแล้วนะจ๊ะ ลองดูว่าจะเข้าไหม อ๋อเลขวิ่งนกเขียนไว้ใส่ไว้ มันก็เล่มนี้ไง โอเค ในเบื้องเลขวิ่งเงินล้านของแม่ FC สารคามนะคะท่านผู้ชม ย้อนหลังไปตั้งแต่1 มิถุนายนที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะก็เข้ามาตามที่โชว์ค่ะเมื่อกี้เข้าตัวนี้ค่ะล่าสุดเข้าตัวนี้นะคะเข้า6ส่วนมากมันจะออกเป็นบนเด้อเนี่ย ก็ออกอะไรนะ ออก446และ44เลขอีหยังจังไปออกจังสันแม่เอ้ยเกือบบ่มี6มาขันกลางเนาะ เจ็บหนักเจ็บหนักงวดนี้น่ะ แล้วก็จะมีพ่อเซียนเหี่ยวด้วยค่ะพ่อเซียนเหี่ยว เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งกันว่าสำนักใดน่าติดตาม แล้วก็เมื่อนี้แม่เลขวิ่งสารคามปล่อยมาแล้วเดี๋ยวช้าเดี๋ยวหาว่าก๊อปค่ะที่จริงเพิ่นให้มาแต่ยังมื้อเช้าแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ใจบุญไปสั่งของนะคะไปสั่งของมาให้สร้างค่ะก็เลยได้มาบอกคำแน่ค่ะว่าเป็นหยังเนาะมาช้าดีกว่าไม่มาเนาะแม่เนาะอ่านบ่ขออธิบายเลยเด้อค่ะเบิ่งโลดเดี๋ยวหนูหาเลขวิ่งก่อนหนูจดไว้ใส่บัดนี้ มันอยู่เล่มไหนเอ่ยแล้วก็สูตรดับผู้ใหญ่ใจดีนะคะ สูตรดับของผู้ใหญ่ใจดีเนาะคะที่เพิ่นให้ดับเก้า บ่มาอีหลีบ่มาจักหลักเลยค่ะดับเก้าของผู้ใหญ่ใจดีเฮานี่เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนดับเก้าของผู้ใหญ่ใจดี เนี่ย อันนี้สูตรนี่สูตรของผู้ใหญ่ใจดีนี่สูตรดับเก้านี่ค่ะท่านผู้ชม เบิ่งสถิติย้อนหลังมาเลยค่ะของผู้ใหญ่ใจดีนี่ค่ะ เห็นไหมงวดนี้ไม่ติดเก้างวด16ตุลาไม่มีติดเก้า เพราะว่าเฮาน่าสินับแต่หลักร้อยมานี่ไม่มีเนาะ เก้ามันอยู่ผุนหลักล้าน ค่ะเอา บัดนี้เราเบิ่งเลขวิ่งเด้อ เดี๋ยวจะเอาเลขวิ่งของคุณแม่ท่านนี้เบิ่งก่อนว่าบ่หลุดอีหลีล่างเป็นล่างบนเป็นบนค่ะ ดับบนดับล่าง อยู่ดับอยู่จริงๆ เนาะ แต่ว่ามันดับล่างอย่างเดียวเห็นบ่มันก็อยู่ได้ค่ะแต่ว่ามันไม่ขึ้นบนเนาะ นี่ <laughs> เอาไอ้เบิ่งของพ่อโคราชเด้อ46คนว่าดับล่างค่ะแต่ว่าไม่ดับบน ดับบนเบิ่งค่ะว่าดับอยู่บ่เนี่ย ของพ่อโคราชนี่ดับบนอย่างเดียวดับล่างอย่างเดียวค่ะดับอยู่เอาอยู่ค่ะท่านผู้ชมอันนี้คือดับล่างกับบ่มาล่างค่ะไปออกบน เมื่อวานนี่ยังมีโทรมาบอกอยู่ค่ะสายอีกสายหนึ่งค่ะว่าดับ4 4ล่างว่าสั่นไม่เป็นจังไดออกเต็มเต็มเลย ออกมาเต็มเต็มเลยค่ะอันนี้คือของพ่อโคราชเด้อค่ะของพ่อโคราชเพิ่นให้มาแล้วจ้าเพิ่นให้มาแล้วมื้อนี้ล่ะเดี๋ยวมื้อแลงสิให้เบิ่งค่ะแล้วก็สูตรดับของพ่อ FC ใจดี วันนี้แล้วก็สูตร3ตัวตรงๆของพ่อ FC ใจดีก็ให้มาแล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะบอกกำลังวันทุกหลักให้แม่ไปเฮ็ดลองเบิ่งเสียดายค่ะงวดเมื่อกี้ถ้าออก272นี่เบ้ยได้บ่หน่อยค่ะ ได้บ่น้อยกันออกตัวนี้ค่ะเพราะว่าฝันดีมาก ฝันดีอีหลีอันนี้คืองวดวันที่16ตุลาเด้อค่ะเฮามาตามต่องวดวันที่1พฤศจิกายนว่าของคุณพ่อจะดับอยู่บ่เพิ่นบอกว่า5ปีเพิ่นยังบ่พลาดค่ะบ่พลาดอีหลีดับบนเป็นบนดับล่างเป็นล่างค่ะ เนี่ยเบิ่งในนี่ทามี่น่ะไม่ต้องซื้อเพิ่นว่าจงเงินไว้แต่ซื้อนมให้ลูกสลูกว่าซั่นเด้ สูตรดับเพิ่นน่ะสุดยอดจริงๆค่ะสุดยอดจริงๆ บัดนี้มาเบิ่งเลขวิ่งเนาะว่างวดนี้แม่สารคามไม่มาตัวใดเนาะ อ่ะ ไปต่อกันที่เลขวิ่งสารคามเลขวิ่งเงินล้านกันเลยนะคะ เพิ่นบอกว่าอย่าปล่อยซ่าอะไรลูกแล้วเพิ่นจะว่าอันเฮากอบว่าซั่นเด้ เตรียมสมุดปากกาแคปหน้าจอเด้อเลขวิ่งเงินล้านแม่สารคามเนาะ ให้มาแล้ว
เขาอยู่ของงวดว่างหัน
ค่ะเข้าค่ะให้8ให้1ให้6แต่งวดนี้ให้2ตัวงวดนี้ค่ะนาจับตาเลยค่ะของแม่สารคามบ่รู้เด้อ
เลขวิ่ง
FC โทรมาหาว่าแม่สารคามคนไหนใจบุญมันหลายแต่ละเกินอันนี้แม่สารคาม ที่เพิ่นเคยให้หวยซ่องกับใจบุญมาท่านผู้ชมจำได้บ่ที่เพิ่นให้72บนนะคะ เนาะเฮาก็เบิ่งเปรียบเทียบใส่กันเด้อ นี่ละตั้งแต่เพิ่นให้มานี่ ใช่เราลืมได้แล้วนะ โอ้ยเรียกออกมาแบบนี้ FC เจ็บว่าซั่น FC ว่า เจ็บและจุกผู้ใดลงคลิปหยังมาจนบ่อยากเบิ่งว่าซั่นเดี๋ยวนี้ <laughs> จุกแห้งว่าซั่น หมดแห้งล่าลอยว่าซั่น <laughs> บ่เป็นหยังแม่ เขายังมาหมุนน่าสิไปยอมแพ้ได้จังไดเดี๋ยวนี้ เอาเบิ่งงวดนี้เด้อเลขวิ่งแม่สารคามเอาไปเลย เอากันไปเลยเอาหลอดใจนะลูกลูกกับกวนเด้อ เตรียมตัวนะคะเลขวิ่งเงินล้านฉายาของเพิ่นวางสั่นเนาะ ต่อไปเราจะได้เล่นเลขวิ่งบ่หือจังสิบ่ขาดทุนเนาะ จับคู่นี่เริ่มมาแต่ละตัววะนี่โอ้ย ประจำงวด1 พยเนาะ พฤศจิกายน66 FC ก็โทรถามหลายค่ะ ปูลึกลับมากๆก็โทรถามคักได้มื้อนี่จ้ะ ประจำ1 พยนะคะ1 พยนะคะ ค่ะ1 พยให้มาแบบนี้เด้อ ส่วนมากเน้นบนเด้อจ้าเลขวิ่งเพิ่นส่วนมากเน้นบนเด้ออันนี้เพิ่นให้มาจั่งซี้เด้อจ้างวดนี้ รอตัวเน้นค่ะ รอตัวเน้นนะคะ ค่ะรอตัวเน้นค่ะนี่มาแล้วให้วิ่ง5กับ0ค่ะ วิ่ง5กับ0แล้วรอวงตัวฟันนะคะงวดเมื่อกี้เป็นไหน3ตัวเนาะตามที่ใจบุญช่วยเมื่อกี้นี่เนาะให้8ให้1ให้6ค่ะแต่งวดนี้ให้5กับ0คิดว่า0น่าจะมาเพิ่นว่างวดนี้มันใจ0มากกว่ามันใจหาว่าซั่นเน่เดี๋ยวก็ต้องรอสายของเพิ่นฟันมาว่าตัวใดแต่ว่าเพิ่น แอบเผยๆมาเนาะค่ะว่าเพิ่นมัก0เพิ่นมัก0มากกว่า จ้ะ แคปหน้าจอไว้เด้อแม่เด้อ เดี๋ยวเราจะไปตามกันต่อเลขดับพ่อโคราชเนาะเดี๋ยวสิโทรหาเพิ่นว่าคุณพ่อเพิ่นว่างไปเนาะค่ะแต่ว่าที่จริงเพิ่นก็นัดมื้อนี้แหละค่ะ มื้อนี้เป็นจังไดคือบ่ลงคลิปว่าซั่นท่านผู้ชมโทรมา แอดมินก็จุกค่ะจนบ่อยากเว้าบ่อยากจากับผู้ใดเมื่อย เมื่อยแห้งค่ะแต่ละคนนี่เปกันไปเลยจ้ะท่านผู้ชมค่ะ เอาค่ะแคปหน้าจอเด้อในส่วน1พฤศจิกาประมาณวันที่24นะคะเดี๋ยวคุณแม่จะฟันให้ค่ะ เข้าไปหาจับตัวนี้ก่อนแต่ว่าส่วนมากเลขวิ่งเพิ่นเป็นบนแม่จ้ะมันไม่ค่อยมาล่างน้อยๆที่จะมาล่าง น้อยมากที่สุดเด้อที่จะมาล่างนะคะแม่เอา โอเคเนาะ คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่เนาะค่ะแม่ ตอนนี้ก็เวลา9 นาทีแล้วเนาะแม่ก็บ่มีหยังหลายบ่หลายก็เจ็บคอเมื่อย ให้ไปตามกันที่เลขดับพ่อโคราชเด้อค่ะจำไว้ดิอันนี้คือเลขวิ่งเงินล้านแม่สารคามหนูก็บ่รู้ว่าสารคามคนใดเพราะว่า หลายช่องค่ะแม่สารคามเนี่ยบ่รู้จะเป็นคนคนเดียวกันบ่เนาะเพราะเฮาก็บ่จักคือกันเดี๋ยว สิขอเปิดไลน์คุณแม่เนาะอยู่เนาะเดี๋ยวสิเปิดไลน์ให้เบิ่งอีกเนาะค่ะว่าจะแม่นคนเดียวกันบ่เด้อคลิปนี้อำลาพาจากค่ะให้แม่ๆทุกคนโชคดีค่ะขอให้เงินไหลนองทองไหลมาตื่นขึ้นมาให้ได้เงินหมื่นเงินล้านกันทุกคนเด้อคุณแม่เด้อสวัสดีจ้า